โหล กำลังจะกินข้าว ตอนแรกว่าจะไม่ได้อัดแล้ว แต่อันนี้แบบชิลมากๆ อัดดีกว่า มีข้าวเปล่าร้อนๆเลย แล้วก็มีปลาทู ปลาทูยักษ์ครึ่งตัว เมื่อวานกินไปครึ่งตัว วันนี้กินไปครึ่งตัว วันนี้จะกินครึ่งตัว แกะเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องระวังก้าง โคตรยักษ์อ่ะ คือยักษ์มากๆ อือหือ ระวังก้างนะ เออเหอะ กูกลัวก้างว่ะ ขอเวลากระดุกกระดิกก่อน ขอเวลาขยี้มัน สู้รบปรบมือกับมัน ชึบ โอ้ ใส่ชามแล้วใหญ่ว่ะ ใส่ชามแล้วเยอะ ข้าวเยอะมากอะ กะไม่ถูก ปกติใส่จาน อันนี้มันจะได้คลุกง่ายๆ กินขนมกล้วยไปหนึ่งอัน เหลือหนึ่งอัน แล้วก็ได้มาใหม่แล้ว ให้เจ๊เบียร์ไปดูให้ที่กทม. ได้ห้าหกอัน คือที่นี่ไม่มีเลยอะ สักที่ เซเว่นแถวบ้านไม่มีเลย สักอันเดียว สามสี่เซเว่น ขอบคุณมากพระเจ้า มาแล้วข้าวแมว ข้าวแมว แต่เราเป็นแมวแซบนะ เราเป็นแมวใหญ่ที่แซบ ถ้าแมวจะกินแค่นี้ ถ้าเมื่อก่อนเป็นเด็กก็จะกินแบบนี้แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว แต่เดี๋ยวนี้เราเป็นแมวใหญ่ที่อ้วน ทุย เราเป็นแมวใหญ่ที่กินแซ่บมากๆ เราก็จะไม่มีแค่นี้นะจ๊ะ เราก็จะใส่น้ำพริกอีแหลงลงไปกระฉึกหนึ่ง ใส่ให้หมดกระปุก ไม่พอด้วยซ้ำ น้ำพริกอีแหลงลงไปแซ่ ไม่น่าพอหรอก เรามีทีเด็ด กระปุกยักษ์ เบอร์ใหญ่รุนแรง โอ้โห พระเจ้า กลัวเสีย เหวี่ยงมันไป แค่กระปุกยักษ์ กระปุกพิเศษ ฉันต้องเบอร์นี้เลยล่ะ ใส่ลงไปจ้า โหดเหี้ยมเมื่อวานก็กินเมื่อวานไม่ได้อัดวิดีโอเพราะว่าไลฟ์ในเพจ พรุ่งนี้ น่าจะ ไลฟ์เพราะว่าพรุ่งนี้มีบราวนี่มุกดาเจ๊กวางจะเปิดรับออเดอร์บราวนี่มุกดา เตรียมตัวนะจ๊ะ เปิดเมื่อไหร่ก็รีบให้ทันเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดพรุ่งนี้สดาจะ เอามารีวิว โอ้โหปลาทูนี่ก็ต้องขยี้นะบางทีก็เป็นชิ้นเกินนะทำไมไม่มีเพลงวะลืม ชีวิต มาเช้าฉันมาแซะ โอ้ยตายแล้วลืมเพลงได้อย่างไรเนี่ยเปิดก่อนปิ๊บ มาเช้ามาเช้า เปิดเพลงสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ เชื่อมต่อแล้วเหรอ แป๊บนึง ชิมดิ ขอชิมหน่อย ขาดไม่ได้ เปิดมาเจอเลยเอาไว้
มีเลย มีเรา มีรสชาติ
มาแล้วโอเค อ่ะฮะ ประมาณนี้ เฮ้ยคราวนี้เราจะไม่ลืมเรามีน้ำพริก แคบหมูแก้วที่เหลือหน่อยนึง จะได้ใส่ลงไปให้หมดให้มันกรุบกรอบเพราะมันเหลืออีกนิดเดียวของน้องเบน เอามาให้อร่อย กรอบแต่ว่าแช่ไว้ในตู้เย็น ผสมผสานกันไป เพราะมันจะหมดแล้วเหลืออีกนิดเดียว เราก็กินไปให้หมดเลย แต่ไม่ชอบเลยเฮ้ยน่าจะดีว่ะขอถ่ายรูปได้ปะ ทำไมเรื่องเยอะขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปแป๊บนึงจริงจริงจริงว้ายกระเด็นไปตรงนี้ได้ไงวะ ขอถ่ายรูปแป๊บนึงเซล แป๊บนึงลืมมันหน้าตาดีต้องถ่ายนะ โอ้โหหน้าตาดีมาก สุด ไม่ถ่ายจะเสียใจมากใครเสียใจ ไม่มี ปกติถ้าไม่ไลฟ์อะ จะนั่งกินอะไรอยู่ประมาณเบอร์เนี้ย ไม่ค่อยนั่งตรงนั้นหรอก นั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้มากกว่า ข้าวอยู่ข้างล่าง ต้องคนนี้ ไม่ทั่ว จะลดความอ้วนไม่ได้สักวันเลยว่ะ
รักจริงไม่ทอดทิ้งกัน อยากจะรู้เธอมีไหมสักใจเธอได้เธอเธออยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้ายของฉันจริงๆสักที อยากจะพบสักคนที่เข้าใจ
มองตา
ไม่ต้องพร้อมต้องดีมากมาย อาจจะเถียงกันอาจจะล้อกันก็ยังไม่เป็นไร อยากจะพบสักใจที่เข้ากัน
ข้าวอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่กับฉันรักกันเรื่อยไป
โอ้ยเหี้ยมาก
อยากแค่แวะมาฝากแค่น้ำตาค้างคาในหัวใจ
พริกเลย
ดังฟ้า จะแค่เพียงต้องการไกล
เดี๋ยวกินขนมปังต่อ อาการหนักนะ
ให้ฉัน พบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจทำไม รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที โอ้
จะมีไหม ขออีกนิดได้ปะแกฉันแบบกินโหดมากอะ โหดเหี้ยมมากอะ
ฉันเธอคือใคร
ไม่เผ็ดเลยเบอร์นั้นวะ
จริงไม่ทอดทิ้งกัน
ทำไมเป็นคนรุนแรง
จะรู้
สุดขีด
มีไหม
สุดขีดเทอร์โบ
ใจจะได้เจอเธอ
มันดีมาก ไอ้นี้หมดยังจะได้ใส่ไปให้หมด โอ้ยเนี่ย มันมีแบบ เอาเนี่ยเอามา โอเค จบ
จริงสักที
เชลโดน่า
รู้จะเธอ
จะได้แบบ เต็ม max
เฝ้าแต่เธอ
เต็ม steam
ได้แต่เธอจากฟ้า
ถ้าคนกินเผ็ดไม่ได้ อย่าสั่ง
ไหมสัก
ไม่ได้จริงๆมันเผ็ดมาก
มาเปลี่ยน ของฉันเธอคือใคร ที่เธอรักจริงไม่ทอดทิ้งกัน อยากจะรู้จะมีไหม สักใจจะได้เจอเธอ อยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็น รักสุดท้าย ของฉันจริงๆสัก
ตอนแรกว่าจะกิน ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยาม เพราะว่ามีตับ มีลิ้นหมู กะว่า อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยาม ลังเลอยู่ว่าจะกินไอ้เส้นเกาหลีที่ซื้อมา อีกดีไหมแต่ว่าครั้งนี้จะต้อง วางแผนดีๆอ่ะ ต้องไปแช่น้ำนานๆไม่งั้น
เชื่อไหมว่าฉัน
มันจะสุกยากมาก
เคยเจอคนที่รักจริง
ๆแต่ลืมไปว่ามีปลาทูเหลือครึ่งตัว
ที่
ก็เลยโอเค
ทิ้ง
กินอันนี้ก่อน
และต้องผิดหวัง ทุกครั้งที่รักใครก่อน จนตอนนี้กลัวจะซ้ำเดิมอีกที แต่พอเมื่อได้พบเธอ ก็เจอว่าใช่ ไม่อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรักมันก็แค่ได้รักไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบ
กินแบบนี้กินได้ทุกวันนะไม่ค่อยเบื่อหรอก
รู้แค่เพียงฉันนั้นรัก
สมัยเด็กๆจะกินแบบ ข้าวปลาทูแล้วก็
ว่าฉัน
ซอสฝาเขียว
รู้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้สายแซ่บไง
รักเธอเมื่อรัก
สีแซ่บมากเลยนะ
เธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไป จากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีกฉันก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะสุขจะทุกข์จะผิดหวังอีกแค่ไหน แต่ว่าคำพูดคำนี้ถ้าเก็บไว้ก็คงจะเสียใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทาง
นั่งเห็นแผลเป็นชัดมากอะ
ไม่รู้จะจบลงอย่าง
ไฟอย่างเงี้ยแบบแผลเป็นโคตรชัดอะ
เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ
บาก
แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอเมื่อรั ฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก
น้องนนท์ไป วันนี้ข้าวเยอะมากเลยเนี่ย เพราะว่า ปกติจะใส่จานไง อันนี้จะใส่ชาม
วัน และคืน
สกะไม่ถูกแล้วจะใส่ไปหมดถุงเลย
ที่สร้างกันมา ไม่มีค่า กับเธอใช่ไหม
โหดเหี้ยมมาก
ไม่พูดจาสักคำแล้วเธอก็ไป ยิ่งคิดแล้วมันใจหาย อยากให้กลับ มาใช้เวลา พูดคำลาสักคำได้ไหม แล้วจะปล่อยเธอทิ้งกันง่ายได้ จบวันและคืนที่ผ่านมา
พรุ่งนี้กิน อะไรเดี๋ยว
หากมันอาจยืดเวลา ก่อนเธอจะทิ้งกันไปเหมือนคำลา
เออว่ะ
ก็จะฝัน
ที่รู้มีบางนี่มุกดา
หากมันช่วยรั้งเธออยู่
เดี๋ยวกินอะไรไม่ออกละ
สักแค่นาทีจะเจ็บช้ำสักเท่าไร ต้องคงต้องฝืนทนไป จะแลกเวลาครั้งสุดท้าย
ทำไมจะ15 นาทีแล้ววะ แป๊บๆหน่อยนาน
วันและคืนที่สร้างกันมา ไม่มีค่า กับเธอใช่ไหม ไม่พูดจาสักคำแล้วเธอก็
แกดูสีสันดิคือแบบ
ยิ่งคิดแล้วมันใจหายโอ้
พีคมากเลยนะ โหดมาก
อยากให้กลับ มาใช้เวลา พูดคำลา สักคำได้ไหม แล้วจะปล่อยเธอทิ้งกันง่ายได้
อะไรมา
จบวัน และคืนที่ผ่านมา หากมันอาจยืดเวลา ก่อนเธอจะทิ้งกันไปเหมือนคำลา ก็จะฟัง หากมันช่วยรั้งเธออยู่ สักแค่นาทีจะเจ็บช้ำสักเท่าไหร ต้องทนต้องฝืนเท่าไหร จะแลกเวลาครั้งสุดท้าย จะฟังเสียงที่เธอเอ่ยลาโอ้ ขอมองสายตา คู่นั้นเป็นครั้งสุดท้ายถึงรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนใจเธอได้แล้วขอแค่เสี้ยวนาทีมีเธอได้ไหม
เริ่มเผ็ด เพราะว่า กินเยอะ
เหมือนคำลา ก็จะฟัง หากมันช่วยรั้งเธออยู่ สักแค่นาทีจะเจ็บ
จบเพลงนี้ต้องไปแล้วอะ มันโหลดยากถ้านานมากอะ
ต้องทนต้องฝืนเท่าไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์
แลกเวลาเหมือนคำลา
กินแบบนี้
ก็จะฟัง
เอ๊ะหรือว่าอาจจะวีโอดีวะ
หากมันช่วยรั้งเธออยู่
เดี๋ยวดูก่อน
สักแค่นาที
แซ่บมาก
ฉัน
แซ่บอะไรเบอร์นี้
ใคร ต้องทนต้องฝืนเท่าไร จะแลกเวลา ครั้งสุดท้าย
อะไรวะ ต้องไปแล้วทุกคน กรุบกรุบเก็บเก็บพอ กับความแซ่บเบอร์ใหญ่เดี๋ยวจะไปกินต่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ